ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้กันด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย ก็คือผม GM กับผมขาวนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เราตีแล้วว่าเราจะสุ่มทางด้านซ้ายได้ 28 รอบนะครับ เรียบร้อย เปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา refresh ต่อเรื่อยๆดีกว่า skip animation นะครับ นี่ กด 29 เพชรจัดไป นี่นะครับ มีผมขาวผู้หญิงมาแล้วนะครับ 19 เพชรจัดไป อีก 19 เพชรจัดไป อีก 19 เพชรมาไหม ยังไม่มา มีบัตรเปลี่ยนชื่อ 19 เพชร ผม GM มาแล้ว จะเอาดีไหมเอ่ย ผมขอไม่เอานะ เพราะผมจะมาเอาผมขาวนะ มีกระโปรงกระเป๋าไม่เอาดีกว่า พอดีเราจะมาเน้นของที่เราอยากได้กันก็คือผมขาวนะครับ ก็ผมขาวก็น่าจะอยู่ในราคาเดียวกับผม GM นะครับ นี่มันยังไม่ออกเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยเริ่มเครียดแล้ว เอ้ย ออกแล้ว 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 นี่แคปไปก่อน เดี๋ยวเราเปิดสุ่มที่อันแรกเลยนะครับ นี่แน่นมันยังไม่ได้แน่นอนนะอันสุดท้ายเตรียมตัวไปแล้วด้วย นี่ได้ของเป็นที่เรียบร้อย ได้ผมขาวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมขาวมันจะเท่ขนาดไหนนะครับเราก็ได้แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้แค่ผมขาวเท่านั้นนะครับ นี่ฮีโร่อีก9แล้ว เดี๋ยวเราไปเล่น 44 แรงให้ท่านผู้ชมดูสักตาหนึ่งดีกว่านะครับ ว่าผมขาวนั้นมันจะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับมาที่ตาแรกกันแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างยังไม่ได้โหลดนะครับ นี่โหลดมาแล้ว เพื่อนก็แต่งตัววันนี้เราก็เป็นผมขาวอันใหม่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแพงใช้ได้อยู่นะครับ ก็หมดไปวันนี้สรุปได้ประมาณ 1,000 เพชรนะครับซื้อ M500 มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทดสอบยิงกันนะครับ ว่าเราคมขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเราจะยิงได้น้อยลง มีตัวอ้อมขวา1ตัว ยิง M500 ไม่ค่อยแม่นนะครับ เดี๋ยว โอ้ ตั้งแบบนี้แปลว่าเขาจะยิงเราแน่นอน เดี๋ยวเราดูหลังเข้าก่อน ตรงนู้นเพื่อนเข้าไปชาร์จแล้ว เราต้องเข้าไปซับ เพื่อน ฆ่าได้นะครับ นี่ตรงนี้มีคน นัดเดียวนะครับ บอกเลยนัดเดียว ซ้ำหัวด้วย เมื่อกี้ฟุกหรือว่าอะไร เอาเป็นก๊อก18แล้วกันครับ เล่น M500 ต่อไม่น่าจะไหว เราไม่คมขนาดนั้น มันอยู่นู่นนะครับ เอ้ย โดนนัดหนึ่ง ตัวดาวใช่ตัวนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้อีกตัวหนึ่งอ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย ปืนดีดอะอุตส่าห์หยุดยิงแล้ว กลับมายิงต่อไม่ได้ ไม่เป็นไร เราไม่ได้คิวได้1หัว M500 ไปนะครับ แล้วเราก็จะมาเล่นปืนนี้ นี่ M4A1 ที่ผมเพิ่งจะแบบ หมดทุนซื้อไปนะครับ ก็อันนี้ 2,000 กว่าเพชรเลยจำได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ออกนะครับ ต้องเอาโทเค็นไปแลก นี่ออกมาเล่นแล้ว ออกจากวงสีแดงๆแล้ว ดูซิว่าเราจะยิงใครได้บ้าง ตอนนี้เราขอซื้อเป็นปืน Desert Eagle นะครับ ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะ Desert Eagle เนี่ย จนถึงท้ายเกมผมก็ยังไม่ได้ยิงใคร นี้ ปิดฉากตายไปซะ นี่ตัวอยู่ตรงนี้ เอาไอวอลตั้งไป เราทำเป็นอ้อมแล้วก็เดินมาอีก อ้อ ไม่ทัน ไม่เป็นไร ช่วยเพื่อนดีไหม เก็บของดีกว่า ไม่มีของอีก สรุปแล้วก็ไม่ได้สกิลและไม่ได้ของสัก ไม่เป็นไร มี Desert Eagle นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่สุ่ม M4A1 นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ ในช่องมีอัพคลิปอยู่นะครับ โอ้ 2กระบอกคู่เลย ฉะนั้นเราต้องเข้าไปช่วย ช่วยไม่ทัน เพื่อนเราโดนยิงอยู่ 2 ตัวเลย เอ้ย เอ้ย วาร์ป วาร์ป เฮ้ย ทำไมเขาวาร์ปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขาวาร์ป งง งงนะเนี่ย งงนะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อยู่ดีๆก็วาร์ปหายไป จะยิงโดนไหม นี่เอาเป็นปืนสกาบ้างดีกว่านะครับ ก็ได้รีวิวของเจ้าตัวปืนสกาเมกาโลดอนนี่ไปแล้วนะครับ เจ้าสกาเมกาโลดอนนี่ก็แพงเอาเรื่องนะ ถ้าอัปเกรดเต็มนี่ ตอนนี้ของผมมีแค่เวล2นะครับ ตอนแรกกะจะอัพให้เป็นเวล4แต่ว่าผมมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมแล้ว เอาสุ่มหัวขาวไง เพื่อนโดนเวกเตอร์เราจะช่วย
เพื่อนหน่อย นี่เราช่วยเพื่อนแบบนี้แหละตรงๆต่อหน้าต่อตา ศัตรูตายแล้ว เหมือนจะได้ขึ้นฮีโร่อีก10แบบงงๆนะเนี่ย ขึ้นชิลเกินนะบางที แต่จริงหรือเปล่าต้องดูกัน2ตัวสุดท้ายตอนนี้แหละมีตัวนึงถ้าฆ่าตัวนี้ได้ก็น่าจะชนะแล้วล่ะ โอ้ติดโลน หัวแตกเลยเมื่อกี้ เพื่อนเอ้ยอย่าตั้งแบบนี้สิ ดีเอ้ยเวกเตอร์คู่ เวกเตอร์คงเวกเตอร์คู่ เฮ้ยเพื่อนชุบเราก่อนก็ได้นะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเล่นแบบนี้ไม่ โอ้ อะไรวะ
ตัวดาวเรายังไม่ได้คิวเลยนะเมื่อกี้ มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้ามแพ้นะเพราะว่าเงินผมหมดแล้วนะครับ สุดเท่นะครับเขาทำมาหลายคลิปมากเลยเนี่ยไปดูได้นะเนี่ย ตรงนู้นเพื่อนโดนยิงถ้าเราเข้าไปเราโดนลุมแน่นอนเพื่อนตายได้เป็นท่าซะขนาดนั้น มีตัวโผล่มาเลยเหรอรอดักยิงแล้ว มีตัวโผล่เราต้องไปแล้วล่ะแต่เพื่อนตาย เขาไปไหนกันหมดครับเนี่ย หัวแตกมาฟักเกอร์ ขอคิวก่อนแล้วกันเพื่อนบางกูยิงไม่ได้ หัวแตกหัวแตกหัวแตกเฮ้ยเพื่อนเรายิงหัวแตก โอ้อะไรครับเนี่ยเห็นไหมว่าตะกี้ผมเล่นเต็มที่แล้ว เพื่อนเล่นแบบนี้เริ่มร้อนๆแล้วนะ นี่นะแต้มก็อยู่ที่ 3-3 แล้วนะครับตอนนี้รับรองว่าศัตรูมันต้องเล่นเหลี่ยมอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเราก็จะเล่นเหลี่ยมใส่มันนะเพราะเราจะไม่ใช้ปืนกลนะครับแต่เราจะใช้ M4A1 นะยัดหัวง่ายนะปืนกระบอกนี้เพื่อนดาวแล้วแล้วมันก็จะรอดักยิงหรือเปล่า มีตัวอยู่บนบ้านหนึ่งตัวนะบ้าน L เฮ้ยมีตัวอยู่ข้างๆนี่มันจะเล่นเหลี่ยมนั่นไงถ้าเมื่อกี้เราไม่สังเกตอาจจะหายไปแล้วนะ รอดักยิง ตอนนี้นิ้วก็เจ็บอยู่นะก็เอาพลาสเตอร์แปะไว้ เอ้ยเวกเตอร์คู่ไกลเกิน น่าจะแพ้แล้วล่ะนั่นน่ะพอดูจากการเล่นของเพื่อนแต่ละตาแล้วก็ศัตรูมีเวกเตอร์คู่เพื่อนซื้อปืนอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยดูยืนพันยาให้ยิงแบบนี้เลยนะครับก็ดู ID ไว้นะก็เล่นแบบนี้แล้วก็ขึ้นฮีโร่อีกมาทำให้คนอื่นแรงตกนะครับก็ดูด้วยนะครับ ก็ไม่ได้กดอะไรมากหรอกแต่ว่า ดู เกินไปอ่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.